สวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกแหนแดงนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าทำไปแล้ว ครั้งที่แล้วนำไปทำปุ๋ยก็ไม่คิดว่าจะมีเพื่อนๆพี่ๆสนใจทักมาถามส่วนตัวว่าแล้ววิธีเลี้ยงทำยังไงที่บอกไปบอกไปแล้วมันไม่เห็นภาพนะครับว่า เลี้ยงยังไงที่ว่าเลี้ยงง่ายใส่น้ำเท่าไหร่ใส่ ต้องใส่ปุ๋ยไหมหรือว่าเอาไปโยนในบ่อได้เลย บ่อปลาเราเนี่ยสามารถโยนได้เลยไหม อันนี้เดี๋ยวก็มาแนะนำวิธีการกันนะครับ นี่เราก็มาเตรียมวงพอดีว่าวงเพิ่งเอา ข้าวออกไปปลูกนะครับพอดีว่าเพิ่งแช่ข้าวก็จะมีเศษข้าวเศษอะไรอยู่นะพอดีครั้งที่แล้ว เอาออกจากวงไปทำปุ๋ยส่วน ใหญ่ก็เอาไปทำปุ๋ยนะครับก็แบ่งเอาไปให้ไก่บ้างแต่ว่าไม่ได้ลงวิธีการ ผสมอาหารผสมหยวกกล้วยให้ไก่ ถ้ามีโอกาสครั้งต่อไปเดี๋ยวจะผสมให้ดูนะครับ อันนี้ก็เตรียมวงครับเดี๋ยวก็จะลง แหนแดงใหม่ก็เอย นึกขึ้นได้ก็เลยถือโอกาส ทำให้ดูซะเลยครับเผื่อว่าพี่ๆคนไหนยังไม่เข้าใจหรือว่า ดูที่อื่นมาแล้วก็ยัง ไม่ค่อยทราบว่าจะต้องเลี้ยงแค่ไหนถึงจะเหมาะสม สำหรับมือใหม่นะครับผมเองก็มือใหม่นะครับเพิ่งลงไปแค่ครั้งสองครั้งนะฮะ ก็ได้ใช้ตอนนี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอาหกวงนี้เอาแหนแดงไปหว่านในนาข้าวนะครับเพราะว่าคุณสมบัติแหนแดงนี่มันเพิ่ม ไนโตรเจนใน ในดินได้นะครับมันเป็นไนโตรเจนส่วนตัวก็คือตัวมันจะให้ คุณสมบัติแบบนี้นะฮะแล้วก็จะแทนพวกปุ๋ยเคมีได้เป็นอย่างดี อีกคุณสมบัติหนึ่งที่ผมไปดูมาตามเว็บไซต์ ต่างๆนะครับ ของเว็บไซต์เกษตรก็คือ แหนแดงมันสามารถช่วยในเรื่องของการปิดกั้นแสงแดดไม่ให้แสงแดดส่งผ่าน น้ำ และทำให้พืชที่อยู่ในนาข้าวโตขึ้นได้พวกหญ้าพวกหญ้าพวกวัชพืชต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างนี้พวกอีดีดอีเด้งอะไรที่ชาวนาชอบเรียกกันก็คือมันสามารถช่วยได้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับอันนี้คือแหนแดง สีมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้เองนะ ไม่ใช่ว่าแหนแดงนี่จะต้องแดงตามชื่อไม่ใช่นะครับ ในสีมันเขียวแบบนี้เองดอกเผื่อเพื่อนๆไม่เคยเห็น ไอ้อย่างนี้คือมันแห้งนะฮะ เราไปสามารถใส่เป็นปุ๋ยต้นไม้ได้เลย ไม่ต้องมีสูตรผสมอะไรมากมายแต่ถ้าบางท่านอาจจะไปผสม กับมูลสัตว์ ซากพืชซากสัตว์อะไรก็ว่าไปครับแล้วแต่ สุดใครสุดมันไม่ตายตัวนะครับ อันนี้ผมใส่ถุงทิ้งไว้สามวันแล้วนะครับ พอดีว่า ช่วงนั้นล้างวง ทำความสะอาดวงก็มันก็ไม่ตายมันตายยากนะ ถ้ามันมีความชื้นมันอยู่ได้ตลอด อย่างที่สองคือ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ หรือมูลวัวนะครับ แต่ง่ายก็เรียกขี้วัวก็ เราจะใส่รองพื้นในวงก่อนก็ได้ครับใส่สักหนึ่งถึงสองกำมือก็ได้ เพราะเวลาเราใส่น้ำลงไปมันจะได้ ละลายกับน้ำได้ดีในตัวนะครับ ใส่ไปนะครับถ้ามีเยอะก็สักสามกำมือก็ยังดีครับ นี่ผมใส่ก็สี่เข้าไปแล้ว ปากก็บอกว่าสามนะครับถ้าใส่สี่ก็เยอะๆก็ดีครับปุ๋ยมันชอบ เดี๋ยวแหนมันลอยจะได้โตไวๆครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเติมน้ำนะครับ เติมน้ำเข้าไปในวง น้ำที่ได้ก็เป็นน้ำแม่น้ำนะฮะน้ำแม่น้ำขึ้นมาก็สามารถใช้ได้เลยแต่ถ้าเป็น น้ำประปาที่เราเปิดใช้กันทุกวันทุกวันนี้ แนะนำว่าให้เปิดน้ำแช่ไว้อย่างน้อย สามถึงห้า วันนะครับเพื่อให้เชื้อคลอรีนตายก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมี ผลกระทบกับแหนแดงนะครับในการเจริญเติบโต ส่วนน้ำที่เราเติมไปนะครับก็ให้ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับอย่าให้ มากเกินไปกว่านี้นะฮะ ถามว่ามากได้ไหมก็มากมากก็ได้ครับแต่ว่ามัน มันไม่ค่อยชอบครับ จากนั้นก็ลองวัดดู ประกะเอาครับ นี่มันวงมันไม่ค่อยเท่ากันด้วยครับ ต้องให้ข้างใดข้างหนึ่งมันสูงเพราะว่าต้องเอียงใช้เวลาแบบ เราล้างอ่างล้างวงอย่างนี้มันจะทำความสะอาดได้ง่ายครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วฮะส่วน ปุ๋ยขี้วัวนี่มันแข็งอยู่นะครับมันแห้งมานะฮะเราก็ จะบี้ก็ได้นะครับถ้าเราเป็น คนขยันใส่ใจนะฮะแต่ว่าผมก็ปล่อยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันก็ละลายไปเอง <laughs> มันอยู่กับน้ำ ตีตีมันหน่อยก็ได้ช่วยมันหน่อยฮะเดี๋ยว แหนแดง ลงไปแล้วมันจะอิจฉานะครับว่าทำไม ไอ้ตรงนั้นเป็นก้อนที่ไม่เป็นก้อนนะ ช่วยมันหน่อย มันจะได้กระจายกระจายแล้วมันก็กระจายอยู่ในวง หลังจากนั้น เราใส่ไปสักหนึ่งกำมือครับ ลองดูว่า มันเหมาะหรือเปล่า จริงๆใส่หนึ่งกำมือนี่ก็พอแล้วครับเดี๋ยวมันก็ขยาย แต่นี่เอาไม้เยอะหน่อยก็ใส่สักกำมือครึ่งก็ได้ครับ โอเคครับแค่นี้ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผม ไปทำวงต่อๆไปนะครับ ก็จะทำลักษณะเดียวกัน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์มันจะกระจายนะครับกระจายเต็มวง เราก็แบ่งตักไปใช้ จะเอาไปให้ต้นไม้หรือจะเอาไปให้ ไก่ไปให้สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงอยู่ก็ได้นะครับเป็นการลดต้นทุน ถ้าไปให้ต้นไม้มันก็จะได้คุณสมบัติของไนโตรเจนแต่ถ้าไปให้สัตว์เลี้ยงมันจะได้คุณสมบัติของโปรตีนนะครับก็ทำให้ ไก่ที่เลี้ยงไว้ไข่ได้ดีผิวสวยนะครับเนื้อไข่แดงก็จะ สดน่ากิน ไปที่ต้องการของตลาด ประมาณนี้นะครับ มันก็จะลอยไม่ค่อยมาก หนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็ได้ ถ้ากรณี มันขาดปุ๋ยนะครับก็สามารถเอามูลวัว โยนโรยๆได้เลย แต่ถ้าเป็นบางที่เขาจะ ใช้ผ้าลี่หรือผ้ามุ้งคลุมเพื่อกันแมลงผีเสื้อนะฮะแต่ว่า จุดที่ผมเลี้ยงคือมันสังเกตง่ายครับก็เดินมาดูเรื่อยๆครับถ้าเกิดมีหนอนก็หยิบออกครับ ไม่ฉีดยาไม่อะไรเพราะว่า เราต้องเอาไปใช้ให้สัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว จะได้เป็นการไม่เป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงด้วยครับ ตอนนี้ผมก็ลงครบแล้วนะครับทั้ง ห้าวงปูนนะครับ อ่า ก็ตรงนี้จะได้ร่มกล้วยนะครับร่มกล้วยคอยบังเพราะว่าแหนประเภทนี้จะต้องอยู่ใกล้ๆกับ แสงแดดแต่ว่ามันไม่ค่อยชอบแดดมากครับ โอเคเราก็เลยไม่ต้องกาง ที่บังแดดให้มัน อันนี้อยู่แดด ก็ยังโอเคครับเพราะว่ามันจะออกแดงแต่ก็ยังใช้ได้ ถ้ายังเหลืออีกครึ่งถุงครับเดี๋ยวเราไปใส่ต้นไม้นะครับจะได้ไม่เสียประโยชน์ นี่ครับที่เหลือแล้วก็มาใส่มะนาวนะครับวงมะนาวมะนาวด่างครับด่างเลมอน เจ็ดนาทีมีสาระขอบคุณทุกการติดตามคอมเมนต์ที่พูดคุยกันหากคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดแชร์ได้ครับผมขอบคุณครับ